สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันเพิ่งออกมาจากป่าค่ะ ตอนนี้ก็4:30โดยประมาณ ไปดูเห็ดกันค่ะกำลังหิวเลยวันอาบน้ำเสร็จขอมาแบบหน้าสดๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ เห็ด2ตะกร้าค่ะ ไปป่ามา4ชั่วโมงโดยประมาณนะคะ มีพี่ๆน้องๆหลายๆท่าน อยากดูว่าในแต่ละวันวันกินอะไรบ้าง ไม่เคยเห็นเมนูอาหารของวันเลย วันนี้นะคะวันก็เลยออกมาจากป่าแบบนี้จริงๆแล้ว เราไม่กินข้าวเที่ยง กินอาหารเช้า แล้วก็จะเข้าป่าประมาณ 10โมงหรือ 11โมงนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็กลับมากินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายอะค่ะ บางวันวันออกมาจากป่า 3โมง 4โมง วันนี้ออกมาจากป่า 4โมงค่ะ เพราะว่าเราไปเจอเห็ดเยอะมากเลยค่ะ ทีนี้วันจะทำกับข้าวให้ดูนะคะ วันที่บ้านวันกินแต่อาหารไทยสไตล์อีสาน ส่วนคุณสามีไม่ค่อยกินอาหารไทยค่ะ วันนี้เราตกลงกันจะกินสเต็ก แต่เขากินกับมันฝรั่ง ซึ่งวันกำลังต้มอยู่ ส่วนวันกินกับแจ่วเห็ด กินข้าวแล้วก็แจ่วเห็ดนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันทำคลิปแจ่วเห็ดเอาไว้ให้ชมนะคะ แล้วก็มาชมอาหารของวันค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่อยากดูความเป็นอยู่ของวันบ้างว่าวันอยู่ยังไงนะคะ กับอพาร์ตเมนต์เล็กๆแบบนี้ค่ะ อพาร์ตเมนต์คนจนค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ วันซื้อในราคา 300,000 โครน 300,000 โครนของที่นี่คือถูกมาก เพราะราคาอพาร์ตเมนต์มันก็จะประมาณ1ล้าน1,500,000 2ล้านขึ้น แต่โซนที่วันอยู่นะคะ เรียกว่าโซนชนบทสวีเดนค่ะ ค่าครองชีพก็ตามสภาพของตัวเมืองที่เราอยู่ ซึ่งถ้าเราอยู่แบบเนี้ยเมืองเล็กๆทุกอย่างก็จะถูกไปด้วยค่ะ อพาร์ตเมนต์ก็จะถูกไปด้วย ไม่สวยหรูแต่อยู่ได้จ้า ไปดูเมนูอาหารกันค่ะ ตอนนี้นะคะคือคุณสามีเนี่ยก็จะกินอาหารฝรั่งแบบฝรั่งฝรั่งสเต็กก็เป็น brown sauce ซอสพริกไทยดำนะคะ เดี๋ยววันทำให้ดูง่ายๆ แล้วก็สเต็กง่ายๆค่ะวันสองคนเป็นคนแบบอยู่ง่ายๆกินง่ายๆนะคะ ไม่ค่อยเรื่องมากทั้งคู่ค่ะ อยู่ง่ายๆจริงๆเลย แล้ววันทำอะไรก็อร่อยนะคะสำหรับคุณสามี เราจะกินง่ายๆนะคะ เราจะมีผงปรุงสเต็กค่ะแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ซึ่งน่าจะมีทุกห้างแหละ แล้วแต่สไตล์ว่าเราอยากกินรสชาติแบบไหน อันนี้เป็นผงปรุงสเต็กที่ผสมกับ น้ำผึ้งค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของหอมกระเทียมพริกไทยแล้วก็น้ำผึ้งค่ะ บ้านวันจะกินสเต็กแบบสุกๆนะคะ ของคุณสามีอ่ะสุกๆจะต้องเอาใส่เตาอบ ซึ่งวันเปิดไฟไว้แล้วนะคะ แต่ว่าต้องย่างให้หอมๆก่อน ย่างให้หอมไฟก่อน แล้วก็ใส่เตาอบ ส่วนของวันก็มีเดียมค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าวันกินกับข้าวแล้วก็แจ่วเห็ด ไปดูวิธีการทำแจ่วเห็ดของวันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดู2เมนูนี้กันจ้า ซอสพริกไทยดำที่เป็นสูตรง่ายๆนะคะ สูตรใครสูตรมันค่ะ อันนี้วันก็เรียนทำอาหารมาบ้างเล็กน้อย ตอนเราอยู่มัธยมนะคะ ก็ทำเป็นนิดหน่อย แล้วที่เหลือเราก็ปรับปรุงรสชาติตามใจเนาะ วันจะเริ่มจากหอมแดงนะคะ ตอนนี้ เอ้ย หอมหัวใหญ่ค่ะ ตอนนี้เราจะทำซอสพริกไทยดำหรือบราวน์ซอส ทำเอง ทำกินเองนะคะ ซึ่งมันก็จะมีแบบที่เขาทำเป็นกล่องอยู่แล้วค่ะ แบบเป็นผงแล้วเรามาเติมน้ำเอาเป็นซอสได้ แต่วันนี้ก็ทำซอสเองนะคะ เพราะว่าวันน่ะ คุณสามีวันไม่กินเห็ด แต่ว่าเราจะใส่ คันตาแรนเห็ดมันปูค่ะ นิดหน่อย จริงๆเห็ดมันปูเขาก็เอาไปทำซอสสเต็กนะคะ ทำแบบเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ แต่วันนี้วันไม่ได้เอาไปทำซอสนะคะ วันจะเอามาผัดเนยเฉยๆค่ะ นี่นะคะ ข้างล่างนี้คือเนยนะคะ ที่เราใส่เนยนิดหน่อยค่ะ แล้วก็พริกไทยดำค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ ฝั่งของคันตาแรนเนี่ยนะคะ มันเห็ดมันปูนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ เท่านี้ผัดให้สุกนะคะ แล้ววันก็จะย่าง เหมือนย่างนะคะ ย่างในกระทะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะ ย่างเนยให้หอมๆนิดนึง แล้วเดี๋ยววันเอาไปใส่เตาอบ ตอนนี้เรามีอบหมูสเต็กอยู่ข้างในนะคะ เพียบเลยเมนูเราค่ะ ทอดหอมให้ เป็นใสๆนะคะ หอมอันนี้เราจะเอาไปทำซอสสเต็กด้วย คุณสามีกินซอสสเต็กคนเดียวนะคะ ส่วนหอมเนี่ยคือเราเอามาทำเป็นเครื่องเคียงสเต็กค่ะ ตักออกมาส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เหลือไว้ทำซอสค่ะ นะคะ แล้วก็เห็ดคันตาแรนเนี่ยจะสุกแล้วค่ะ เห็ด2ชนิดนี้สุกง่ายนะคะ ส่วน เห็ดผึ้งหวานเดี๋ยววันไปใส่เตาอบต่อนะคะ ให้มันสุกพร้อมกันค่ะ แล้วก็หอมเราก็จะได้ไม่ไหม้นะคะ ถ้าวันเป็นคนทำอะไรง่ายๆนะคะ พี่น้องวันก็เลยไม่ค่อยทำเมนูอาหารให้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นคนอยู่ง่ายๆกินง่ายๆจริงๆค่ะ แล้วก็ไม่กินอะไรที่มันแพงๆด้วยนะคะ ตอนนี้มันก็จะใส่ พริกไทยที่เห็ดค่ะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นคนทำอะไรโป๊กป๊ากโป๊กป๊ากเสียงดังลั่นแบบนี้ค่ะ วันเลยไม่ค่อยทำเมนูอาหารให้ใครดูนะคะ ถ้าหอมมันใกล้จะสุกมากเกิน เราก็ต้อง ตักออกนะคะ น่าจะพอดีแล้วค่ะ วันขอตักหอมออกก่อนนะคะ กลัวมันจะไหม้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ ซอส นะคะ แบบง่ายๆค่ะ ตอนนี้เห็ดเราสุกแล้วนะคะ พี่น้องคะแล้ววันก็จะตักออกมาของคุณสามีคือ 2-3 ดอกพอค่ะ แกไม่กินเห็ดนะคะ เอาไปประดับจานแกเฉยๆ ส่วนของวันก็เยอะหน่อยค่ะ แล้วเราก็ใช้กระทะใบเดิมนะคะ ในการ ทำสเต็กค่ะ มันจะได้ความสีน้ำตาลของกระทะและเนยที่เรา ทอดหอมอะค่ะ ที่เราผัดหอมใหญ่นะคะ จริงๆฝรั่งเขาก็กินสเต็ก เห็ด ด้วยนะคะ แต่ว่าคุณสามีวันไม่กิน เราก็เอาออกค่ะ เอาออกแบบนี้นะคะ เราก็เริ่มด้วย แป้งค่ะ แล้วก็นมค่ะ มันก็จะเป็นสีบราวๆแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีกลิ่นของเห็ดค่ะ ทีนี้เราก็ใส่หอมที่เราผัดไว้ก่อนนะคะ ถ้าเราใช้กระทะใบเดิม เราก็ไม่ต้องตักหอมออก แต่พอดีว่าวันนะคะ ใช้กระทะทอด ผัด เห็ดคันตะแรน เห็ดมันปูด้วยนะคะ มีเห็ดตกไปด้วยนะคะ จริงๆเขาก็มีซอสเห็ด แต่คุณสามีวันไม่กินเท่านั้นเองค่ะ ทีนี้เราก็ปรุงรสด้วยพริกไทยค่ะ <coughs> แล้วก็ผงปรุงรสเนี่ยนะคะ เกลือนิดหน่อยค่ะ ซึ่งเกลือเดี๋ยวเราไปชิมต่อนะคะ เดี๋ยวเราชิม ก่อนนะคะ วันทำสเต็กสำหรับสองที่จนชินมือแล้วนะคะ คือวันไม่ต้องกะตวงนะคะ ไม่ต้องตวงวัด แต่ใช้วิธีการกะเอา มันก็เลยกลายเป็นเมนูง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ ที่วันบอกว่าไม่อยากจะทำให้ดูเลย มันอาจจะเป็น ผิดวิธีของเชฟนะคะ ผิดขั้นตอนของเชฟ แต่ อร่อยค่ะ ตอนนี้วันก็จะปิดไฟนะคะ แล้วอันนี้คือน้ำเกรวี่ค่ะ คือน้ำซอสสเต็กนั่นเองนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ให้หอม เรียกว่าตุ๋นค่ะ ปิดไฟแล้วนะคะ ตอนนี้ขอชิมรสก่อน ทีเดียวจบค่ะ มันเป็นคนทำกับข้าวทีเดียวจบจริงๆนะคะพี่โอ้กระเด็นค่ะ กระเด็นนั่นเห็นไหมคะ ภาพที่ทุกคนรอคอย คือปรุงครั้งเดียวจบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่จ้า กับข้าว2เมนู2สัญชาตินะคะ อันนี้เป็นจานของวันนะคะ สเต็กเหมือนกัน แต่กินกับแจ่วเห็ดนะคะ แล้วก็ข้าวสวยค่ะ ส่วนของคุณสามีนะคะ ก็จะกินกับ มันฝรั่งค่ะ เป็นซอสพริกไทยดำนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เราก็จะอยู่กันแบบนี้ แล้วก็จะกินแบบนี้นะคะ อาหาร2สัญชาติ2เมนู ภรรยาก็จะหนักๆหน่อย มีเห็ดมันปูค่ะ แล้วก็เห็ดผึ้งหวานนะคะ ที่ย่างเนยค่ะ น่ากินไหมคะ พี่น้องจ๋า ทานข้าวด้วยกันค่ะ แล้วก็ข้าวจานโตๆเลยจ้า นี่แหละค่ะ เมนูง่ายๆของวันก็จะกินแบบนี้ ส่วนวันนะคะ จะกินอะไรที่เน้นเป็นอาหารอีสาน กะปิปลาร้า <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ ในทุกมื้อ ถ้ากินอาหารฝรั่งก็จะมามิกซ์กินกับอาหารที่แบบต้องรสจัดเท่านั้นค่ะ ส่วนคุณสามีเขากินอาหารไทยไม่กี่อย่าง แล้วไอ้ที่แปลกๆเนี่ยไม่กินไม่ชิมไม่แตะเลยนะคะ นี่คือภารกิจใน1วันของวัน ตอนนี้ก็ประมาณ6โมงเย็นเดี๋ยววันจะออกไปขายเห็ด ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ ส่วนบรรยากาศขายเห็ดก็คือดูในคลิปเห็ดนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมนูเห็ดเมนูอาหารการกินเห็นพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะคะ ถามว่าเก็บเห็ดมากินบ้างไหมอยากรู้ว่ากินอะไรบ้างแล้วทำอะไรกินนะคะ วันจะพยายามทำเป็นเรื่องแบบนี้สอดแทรกกับเมนูอาหารให้ดูนะคะ แต่ถ้าให้มันนั่งกินโชว์ เหมือนที่หลายๆคนทำวันทำไม่เป็นจริงๆค่ะ วันก็ทำเป็นแบบนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า